ผลกระทบจากปัญหาการเมืองที่ทำให้การบริโภคชะลอตัวส่งผลให้ภาคธุรกิจค้าปลีกค้าส่งมีแนวโน้มชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางผู้ประกอบการมองนะคะว่าถ้าหากภาครัฐนั้นมีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นในครึ่งปีหลังค่ะ นายปิยวัฒน์ ฐิตะสัทธาวรกุลประธานคณะกรรมการธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าภาวะธุรกิจค้าปลีกยังคงชะลอตัวต่อเนื่องจากไตรมาสแรกที่ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละสอง โดยคาดว่าในไตรมาสที่สองจะขยายตัวใกล้เคียงกับไตรมาสแรกประมาณร้อยละ สองถึงสาม โดยปัจจัยที่ส่งผลกระทบโดยตรงได้แก่การที่กำลังซื้อของผู้บริโภคและความเชื่อมั่นในการจับจ่ายใช้สอยลดลงจากสถานการณ์ทางการเมือง อย่างไรก็ตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวดีขึ้นรวมถึงปัจจัยเอื้อจากการค้าชายแดนถ้าหากภาครัฐมีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายภาคเอกชนเชื่อว่าจะส่งผลให้การค้าปลีกมีทิศทางที่ดีขึ้นในครึ่งปีหลังเฉลี่ยทั้งปีก็น่าจะขยายตัวประมาณร้อยละห้า